ค่ะเด็กๆแบบฝึกทักษะประจำวันที่ สิบ มกราคม วันนี้เป็นทักษะภาษาไทยเล่มสองนะคะ มาดูนะคะว่าทำอะไรบ้าง อ่าเราขึ้นเล่มสองเล่มใหม่แล้วนะคะ เล่มเก่าจบไปแล้ว ภาษาไทยเล่มสองหน้าที่หนึ่งค่ะ มาดูโจทย์ เขียนพยัญชนะฟอฟันตามรอยประให้เด็กๆเขียนพยัญชนะฟอฟันนะคะ เสร็จแล้วระบายสีลงในช่องว่างของภาพผักที่ชื่อมีพยัญชนะฟอฟัน อะไรบ้างที่มีพยัญชนะฟอฟันคะ เด็กๆก็ต้องสังเกตใช่ไหม อ่ะ มีฟักเขียวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ฟักทอง เพราะฉะนั้นให้หนูระบายสีที่ช่องของฟักเขียว แล้วก็ฟักทองนะคะ เมื่อระบายสีเรียบร้อยแล้ว ต่อไปหน้าสอง หน้าสอง เขียนพยัญชนะพอสำเภาตามรอยประ จากนั้นลากเส้นต่อจุดพยัญชนะพอสำเภา ให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดพยัญชนะพอสำเภา อ่าเด็กๆก็ต้องหาพอสำเภา พอสำเภาหัวเข้าหรือหัวออกคะ หัวออก เพราะฉะนั้นเด็กๆลากเลย หาพอสำเภานะคะ พอสำเภาหัวออก ลากไปแบบนี้นะ อ่า แล้วก็จะได้รูปมาแบบนี้ใช่ไหม เป็นรูปอะไรเอ่ย หัวไชเท้า ทำหน้าสองเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นหน้าสามหน้าที่สามเขียนพยัญชนะมอม้าตามรอยประ เมื่อเขียนพยัญชนะมอม้าเสร็จแล้ว เขียนวงกลมล้อม ล้อมรอบพยัญชนะมอม้าในชื่อผลไม้ ให้วงกลมพยัญชนะมอม้า แตงโม มอม้าอยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างหลัง เด็กๆวงกลมมอม้าแบบนี้นะคะ ต่อไปมะพร้าว มอม้า วงกลมค่ะ ส้ม หามอม้าแล้วก็วงกลม มังคุด มะละกอ และภาพสุดท้ายคือมะม่วง มีมอม้าสองตัวเลย เด็กๆก็วงสองตัวแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นหน้าที่สี่ เขียนพยัญชนะฟอฟัน พอสำเภามอม้า ตามรอยประ ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า เขียนตามรอยประเรียบร้อยแล้ว ลากเส้นจับคู่พยัญชนะที่ตรงกับภาพ พยัญชนะแรกคือตัวอะไรคะ ฟอฟัน เด็กๆลากเส้นจับคู่ไปหาภาพเลยค่ะ จับคู่พยัญชนะไปหาภาพนะคะ ฟอฟัน ต่อไปตัวนี้คือ พอสำเภา ลากเส้นไปหาภาพพอสำเภาค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ พยัญชนะมอม้า ลากไปหาม้าเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย